สายพันธุ์ใหม่ โอไมครอน บทความโดย อาจารย์เดชา นฤนาถ ถ้าหมอที่มีหน้าที่ปกป้องประชาชน เลิกโกหก และเป็นอิสระต่อนักการเมือง จะดีต่อประชาชนมากที่สุด ถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนั้นเชื้อเดลต้ายังไม่ระบาดในประเทศไทยเลย และก็หมอพวกเดิมๆนี่ล่ะที่ชอบออกมาพูดว่า อย่าตื่นตระหนกมากจนเกินไป คอยดูไปก่อนตอนนี้ไม่พบเชื้อชนิดนี้ในประเทศไทย และมั่นใจว่าสาธารณสุขเราเอาอยู่ ทั้งๆที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ในทั่วโลก รวมทั้ง ดับเบิลยู เอช โอ ก็ออกมาเตือนล่วงหน้าเป็นเดือน ถึงอันตรายของสายพันธุ์เดลต้าอินเดีย แต่ด้วยความประมาทของแพทย์ไทย และวิสัยทัศน์ที่ดูแย่มากๆ ที่ดูแลเรื่องสาธารณสุข รวมไปถึงความหย่อนยานของนักการเมืองในรัฐบาลที่มีคุณภาพต่ำแค่หญิงท้องแก่คนเดียวที่เดินทางมาจากปากีสถานที่ติดเชื้อเดลต้ากับลูกของเธอนับตั้งแต่นั้นมาภายในเดือนเดียวเชื้อเดลต้าอินเดีย กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ระบาดเต็มประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ การระบาดหนักของเชื้อเดลต้าอินเดียไม่ได้เกิดจากตรรกะความคิดแบบหมอฝักใฝ่ทางการเมืองที่ชอบอ้างอยู่เสมอว่าเกิดจากการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานต่างด้าวทั้งที่หลักฐานความเป็นจริงคือเกิดจากการฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่รัฐเองที่เปิดสนามมวยอย่างโจ่งครึ่มเปิดบ่อนการพนันหลายพื้นที่ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐคอยเก็บสวยเปิดสถานบันเทิงที่มีรัฐมนตรีแอบไปเที่ยวปาร์ตี้ แล้วโทษประชาชนว่ากาดตกเกิดจากการเปิดประเทศในสภาวะที่ประเทศไม่มีความพร้อมในการรับมือกับเชื้อโรคระบาดเปิดโรงเรียนในขณะที่กระทรวงการศึกษาไม่มีแผนอะไรรับมือกับเชื้อโรคระบาดสักอย่าง วันนี้สื่อก็ปัญญาอ่อนชอบไปถามกับพวกหมอกลุ่มเดิมๆก็ได้คำแนะนำแบบเดิมๆเหมือนเดิมคืออย่าตื่นตระหนกเอาอยู่ทั้งที่เชื้อโอไมครอนตอนนี้เริ่มระบาดอย่างรวดเร็วไปกว่า สิบสาม ประเทศในทั่วโลกกันแล้ว แถมยังหน้ามึนบอกต่อสื่ออีกว่าบริษัทยายักษ์ใหญ่คงมีวิธีผลิตวัคซีนออกมาแก้ไขได้สรุปคือทุกลมหายใจเข้าออกคือต้องพึ่งบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่างเดียวแล้วก็เตรียมแผนนำยาวัคซีนทุกชนิดมาทดลองฉีดไข้ให้กับประชาชนแบบสุ่มเสี่ยงเอาแบบเดิมๆทั้งที่มีสถิติที่ต้องจดจำก็คือแค่สายพันธุ์เดลต้าอินเดียก็ได้ฆ่าชีวิตหมอและบุคลากรทางการแพทย์ไปหลายร้อยคนในทั่วโลกรวมทั้งหมอและบุคลากรในประเทศไทยอีกหลายคน บนตรรกะความมักง่ายและความหย่อนยานของสาธารณสุขไทยกับรัฐบาลแบบเต็มๆที่เริ่มแรกเชื้อยังมาไม่ถึงประเทศแต่ไม่มีแผน และมาตรการป้องกันคนในชาติเอาไว้ล่วงหน้า วันนี้คนติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนอาจจะมีจำนวนมากที่เล็ดรอดเข้ามาในประเทศแบบเชื้อเดลต้าตามองไม่เห็นเชื้อโรคแต่ใช้ตรรกะมโนเอาอย่างเดียวตามเคยว่าถ้ามีก็สามารถตรวจเจอได้คือต้องรอให้มี และรอให้ตรวจเจอถึงจะมาวางแผนป้องกันตอนที่มันสายเกินไปแบบตรรกะเดิมๆแบบใช้สมองคิดแค่นิดเดียวเท่านั้นแถมยังเร่งเร้าให้ประชาชนรีบฉีดวัคซีนกันให้มากๆเพราะเป็นความหวังเดียว แม้จะมีภูมิต่อสู้กับเชื้อสายพันธุ์ใหม่แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็ต้องบังคับประชาชนให้ฉีดโดยข้ออ้างแบบเดิมคือฉีดป้องกันเชื้อเดลต้า ที่มีความอันตรายอยู่ แม้จะรู้ในวงในของแพทย์ดีว่าการฉีดวัคซีนครบโดสไปแล้วนั้นภูมิต้านทานจะลดลงเรื่อยๆไม่ได้สูงขึ้นเหมือนเดิมและวัคซีนเมื่ออยู่ในร่างกายนานไปก็จะลดประสิทธิภาพลงและทุกคนต้องมาเริ่มต้นฉีดเข็มกระตุ้นกันใหม่ไปเรื่อยๆจนตาย นี่คือสิ่งที่แพทย์และรัฐบาลไม่ยอมบอกความจริงกับประชาชน มีคำถามต่อว่าการเร่งรีบให้ประชาชนฉีดวัคซีนไปเพื่ออะไรในเมื่อผลการรายงานของแพทย์ในหลายประเทศออกมาตรงกันว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโอไมครอนจำนวนมากทุกคน ล้วนเป็นผู้ได้รับวัคซีนครบโดสกันหมดทุกคนและผลตรวจออกมาเป็นลบผู้ติดเชื้อไม่แสดงอาการ แต่ตรวจเจอเชื้อในน้ำเมือกของผู้เดินทางมาจากแอฟริกาบนไฟล์การบินที่ลงสู่หลายๆประเทศ และกว่าจะมีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา จาก ดับเบิลยู เอช โอ ไฟล์การบินจำนวนหลายเที่ยวจากแอฟริกาก่อนหน้านี้ก็บินลงสู่ประเทศในทุกทวีปเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่แพทย์ต้องตระหนักสำคัญที่สุดและน่ากลัวที่สุดก็คือหากเชื้อสายพันธุ์นี้หลุดรอดเข้าสู่ประเทศไทยก็คือ หนึ่ง ในสถานการณ์การเร่งให้ประชาชนฉีดวัคซีนเข็มแรกภูมิจะลดลงมาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดเชื้อและเสียชีวิตจะสูงมากใครที่เป็นหมอ และนักการเมืองคนแรกจะกล้ายกมือขึ้นมารับผิดชอบต่อการสูญเสียของประชาชน สอง ผู้ที่ฉีดครบโดสแล้วตั้งแต่เริ่มต้นคือกลุ่มที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อและแพร่กระจายสายพันธุ์ใหม่มากที่สุดจากความประมาทและมั่นใจว่าตนเองมีภูมิมากกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดๆเพราะผู้ที่ไม่ได้ฉีดก็มีภูมิจากธรรมชาติในร่างกายเทียบเท่ากับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสเหมือนกันตามหลักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แต่ประเทศไทยดันทะลึ่งไปเอาผู้เสียชีวิต จากผู้ป่วยมีโรคประจำตัวหนักมาเป็นเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะได้รับวัคซีนหรือไม่ได้รับก็มีภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้ว จากสถิติของการรายงานของผู้เสียชีวิตจากเชื้อเดลต้าในประเทศไทยของสาธารณสุขตั้งแต่เกิดการระบาดหนัก พบว่ายอดผู้เสียชีวิตในปัจจุบันเมื่อเทียบกับการเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ประจำฤดูกาลแล้วแทบห่างกันไม่เห็นฝุ่นเลย ที่ปีหนึ่งคนไทยจำนวนมากที่มีโรคประจำตัวต้องเสียชีวิตจากสาเหตุป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ทำให้ภูมิต้านทานลดลงและเสียชีวิตลงไปจำนวนมากในแต่ละปีมากกว่าเชื้อเดลต้าแบบไม่เห็นฝุ่นที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว จากสถิติผู้เสียชีวิตของคนหนุ่มสาวที่สุขภาพดีในประเทศไทยที่ติดเชื้อเดลต้าแทบเป็นศูนย์ คนหนุ่มสาวที่มีโรคประจำตัวไม่ได้รับการตรวจเสียชีวิตจากการติดเชื้อเดลต้ามีแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อเดลต้าและเสียชีวิตล้วนเกิดกับกลุ่มผู้ป่วยมีโรคประจำตัวอย่างหนัก ภูมิแพ้ชนิดเป็นหนัก พิการทางสมอง เบาหวาน มะเร็งปอด วัณโรคปอด และโรคทางระบบโลหิต และโรคหัวใจ และหากเทียบสถิติผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งในทุกๆปี เทียบกับเชื้อระบาดเดลต้า ยิ่งเทียบกันไม่เห็นฝุ่นเลย อย่าให้วัคซีนกลายเป็นธุรกิจทางการแพทย์ ได้เวลาของกลุ่มแพทย์ทางเลือก สายส่งเสริมสุขภาพ เข้ามาดูแลประชาชนได้แล้ว สารสกัดแพนดูเรติน เอ สารไบโนสโตรบิน ที่มีในกระชายขาว กลุ่มบาซิลัส โปรไบโอติก พืชสมุนไพร ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ควรถูกนำมาใช้เป็นหลัก ทดแทนการฉีดวัคซีนเสียที ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จมาแล้ว ในเรื่องส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ทดแทนการฉีดวัคซีน ในขณะที่อิสราเอล เจ้าแห่งวงการแพทย์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และขึ้นชื่อว่ามีประชากรที่มีมันสมองฉลาดที่สุดในโลก กำลังจะพินาศลง จากการฉีดวัคซีนครบโดส ทั้งประเทศก่อนชาวบ้านเขา แต่ติดเชื้อเดลต้ารอบที่สอง ถึงสี่หลัก หนักกว่าเพื่อน และกำลังจะตายกันหมดจากเชื้อโอไมครอน ที่หวังแต่พึ่งพาบริษัทยายักษ์ใหญ่เจ้าเดียว ขอขอบคุณ บทความโดย อาจารย์เดชา นฤนาถ